อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24 อาร์เซนอลตามติดฟอร์ม 2 แข้งสปอร์ติ้งลิสบอน อาร์เซนอลเดินหน้าแผนเสริมทัพล่วงหน้า ด้วยการส่งแมวมองไปตามเกาะติดฟอร์มการเล่นของ 2 ดาวเตะสปอร์ติ้งลิสบอนอย่างอุสมาน ดิโอมองเดและวิกเตอร์ คียอเคเรสซึ่งทำให้มีโอกาสยื่นข้อเสนอทาบทามตัวเป็นทางการต่อไป เกมล่าสุดที่สปอร์ติ้งชนะเบนฟิก้า 2-1 พบว่ามีแมวมองของอาร์เซนอลปรากฏตัวอยู่บนอัฒจันทร์ด้วย เดวินเดอร์ระบุว่าอาร์เซนอลไปติดตามดูนักเตะมากกว่า1รายที่ลงสนามในเกมดังกล่าว นักเตะที่ถูกจับตามองมากที่สุดคืออุสมาน ดิโอมองเดกองหลังไอวอรี่โคสต์วัย 20 กับวิกเตอร์ กิยอเคเรสดาวยิงสวีเดนวัย 25 รายแรกจะถูกนำมาเป็นตัวเลือกเซนเตอร์แบ็กสำรอง ส่วนกิยอเคเรสจะถูกนำมาสลับลงหัวหอกตัวจริงกับกาเบรียล เฆซุสภายหลังสร้างผลงานน่าตกตะลึง ในระดับที่ยิงได้ถึง 30 ประตูจาก 33 นัดในซีซั่นนี้ นอกจากนั้นแล้วชอเนเวสกับอันโตนิโอซิวาของฝั่งเบนฟิก้าก็อยู่ในสายตาของอาร์เซนอลเช่นกัน แม้หลายฝ่ายจะคาดว่าแมนยูมีโอกาสได้ตัวมากกว่า เนื่องจากมีความสนิทสนมกับ2สโมสร เบนไวท์แนวรับอาร์เซนอลกล่าวหลังเกมถล่มเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด 6-0 ที่เขากลายเป็นเจ้าของประตูที่ 10,000 ในประวัติศาสตร์ของอาร์เซนอล อาร์เซนอลเดินหน้าเร่งฟอร์มอย่างต่อเนื่องกับชัยชนะ 7 เกมติดต่อกันในพรีเมียร์ลีกตามหลังจ่าฝูงลิเวอร์พูล 2 คะแนน ในขณะที่เหลือเกมการแข่งขันอีก 11 เกมในลีก เมื่อทีมสามารถจะยิงประตูขึ้นนำคู่แข่งไปได้หลายประตูอยู่แล้ว แรงกดดันมันก็ต้องลดน้อยลง และมันทำให้คุณสามารถเล่นฟุตบอลได้อย่างสนุก และสามารถยิงประตูได้แบบที่ทีมทำออกมา ผมคิดว่าเราเล่นกันอย่างดุดัน สร้างสรรค์โอกาสได้เยอะมากในเกมนี้ด้วยผู้เล่นที่เรามี เราเล่นได้อย่างยอดเยี่ยม ตอนยิงประตูได้ในเกมนี้ ผมยิงไปด้วยความที่ไม่รู้ว่าผมอยู่ตรงไหน ผมก็ยิงและบอลก็หมุนเล็กน้อย ผมไม่เห็นว่ามันเข้าหรือเปล่า แต่ผมแน่ใจตอนที่ผมได้ยินเสียงเฮของแฟนบอล และมันน่าตื่นเต้นมาก การที่ผมไม่ได้ยิงประตูได้มากนัก พอทำได้มันเป็นเรื่องที่ดีมาก อาร์เตต้าพอใจ อาร์เซนอลฟอร์มแรงไม่มีแผ่ว เดินหน้าล่าความสำเร็จ มิเกล อาร์เตต้าในอาร์เซนอลกล่าวหลังเกมถล่มเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด 6-0 พร้อมพาทีมชนะ 7 นัดติดต่อกันในศึกพรีเมียร์ลีก อาร์เซนอลได้ 6 ประตูในเกมนี้ โดยมีการระบุว่าประตู 4-0 ที่เกิดขึ้นจากการยิงของไคฮาเวิร์ตเป็นประตูที่ 150,000 ในลีกสูงสุดของวงการฟุตบอลอังกฤษอีกด้วย ผมมีความสุขมาก แน่นอนการมาเล่นเกมเยือนที่นี่เป็นเรื่องยากเสมอ แต่ทีมนี้ก็ทำให้เห็นอีกครั้ง กับผลงานการเล่นในระดับสูงที่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่น และผมพอใจกับผลที่ออกมา แนวทางการเริ่มต้นเกมนี้ ความต้องการเป็นผู้ชนะและความมุ่งมั่นที่จะมุ่งไปข้างหน้า เราต้องการที่จะดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นเสมอทำให้มากขึ้นรักษาความมุ่งมั่นและมาตรฐานการเล่นต่อไปเราลงซ้อมทุกวันด้วยความรู้สึกนี้แรงปรารถนาแบบนี้ถ้าเราสามารถทำมันได้ทำไมเราจะไม่ทำนั่นคือบางสิ่งที่เราแสดงออกมา วันนี้ผมดีใจที่นักเตะหลายคนกลับคืนสู่ทีมได้แล้วเราได้เห็นฟาบิโอ เวร่าหลังจากพักไปนานได้เห็นปาเตนในรอบ4เดือนและมันเป็นสัญญาณที่ดี มิเกล เตต้าผู้จัดการทีมอาร์เซนอลอัปเดตอาการของบุกโยซาก้าและกาเบรียลมาร์ติเนลลี่2ปีกตัวเก่งที่เล่นไม่จบในเกมล่าสุด ซาก้าและมาร์ติเนลลี่ออกสตาร์ทตัวจริงเกมพรีเมียร์ลีกนัดที่อาร์เซนอลบุกถล่มเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด 6-0 โดยต่างมีส่วนร่วมทำประตูให้ทีมออกนำในครึ่งแรกแต่กลับมาเล่นครึ่งหลังซาก้าถูกเปลี่ยนออกโดยมีเวล่าลงเล่นแทนขณะที่มาร์ติเนลลี่ก็ถูกหิ้วปีกออกจากสนามนาที 65 หลังปะทะกับผู้เล่นเจ้าถิ่นจนบาดเจ็บ บุคโยรู้สึกป่วยและรู้สึกไม่สบายส่วนมาร์ติเนลลี่เขามีแผลเล็กน้อยเราต้องรอดูอาการว่าเขาเป็นยังไง แวนซองกอมานียังคงได้รับการสนับสนุนจากผู้บริหารสโมสรแม้ได้รับความพ่ายแพ้ต่อบอลชมัด ยังเพิ่มโอกาสตกชั้นจากพรีเมียร์ลีกสูงขึ้นด้วย เบอร์สลีย์แพ้คาบ้านต่อบอลชมัด 2-0 เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเป็นการแพ้เกมที่ 20 จาก 27 เกมในพรีเมียร์ลีกมี 13 คะแนนเท่ากับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดที่อันดับสุดท้ายและห่างไกลจากโซนอยู่รอดปลอดภัยเพิ่มเป็น 11 คะแนนแล้ว เรื่องติ่งรายงานว่าบอร์ดบริหารสโมสรเบอร์สลีย์ยังไม่มีแผนที่จะเปลี่ยนแปลงผู้จัดการทีมในช่วงที่เหลือของฤดูกาลและเชื่อมั่นในการคุมทีมของกอมปานีเหมือนเดิมต่อให้โอกาสตกชั้นเพิ่มสูงขึ้นในทุกสัปดาห์และมีแนวโน้มว่าซีซั่นหน้าจะต้องไปเริ่มใหม่ในแชมเปี้ยนชิพ จากเกมที่เทิร์ฟมัวร์เป็นเกมที่เบอร์สลีย์ต้องการชัยชนะอย่างมากและทีมของกอมปานีก็ครองบอลเหนือกว่าทั้งสองครึ่งเวลา รวมแล้วเปอร์เซ็นต์การครองบอลอยู่ที่ 75-25 สร้างโอกาสยิงไปรวม 20 ครั้งแต่ไม่มีประตูเกิดขึ้นเช่นเดียวกับการไม่มีคะแนน ทั้งนี้กอมปานียังคงเป็นภาพจำดีๆของผู้บริหารเบอร์สลีย์กับการพาทีมครองแชมป์แชมเปี้ยนชิพเมื่อฤดูกาลที่แล้วพร้อมกับเลื่อนชั้นสู่พรีเมียร์ลีกในปีแรกที่คุมทีมจึงมีแนวโน้มที่โค้ชเบลเยียมรายนี้จะคุมทีมต่อในลีกรองซีซั่นหน้า